สวัสดีครับ
กับสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพไร้พรมแดนมากันอีกเช่นเคยแล้วเนาะค่ะ อ่า ช่องมิตรภาพไร้พรมแดนอดีตนักตะกร้อหญิงทีมชาติของเฮาคือเก่าคือหลังนี่ค่ะ อ่า บ่ได้มาลงคลิปเกือบ สองสาม อาทิตย์ละค่ะ อ่าว่าแม่นไอ้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสิไอ้ลืมไอ้ช่องมิตรภาพไร้พรมแดนของเฮา คือสิบ่ลืมกันดอกเนาะค่ะแต่น้อยกับการอ่าแต่ไอ้ยายการนี่ค่ะอืมอดีตแม่ค้า ส้มตำทีมชาติเฮานี่ล่ะนักตะกร้อหญิงทีมชาติรุ่น แรกของประเทศไทยหน้าเก่าๆหน้าเดิมๆมากันเช่นเคยค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันวันอาทิตย์ อืมก็เลยพาพ่อใหญ่มาอัน กินข้าวกินน้ำอีกแหน่บ่ได้กินบ่ได้อยู่ เฮ็ดงานบ่ได้หยุดจักมื้อค่ะ ว่าแต่สิก็สิได้หยุดก็สิวันพุธหน้าพู้นล่ะเพราะว่าช่วงนี้ เดือนมิถุนาของประเทศออสเตรียนี่ มิถุนากรกฎาสิงหานี่ก็สิเป็นวันอ่าวันหยุดของอ่าเด็กน้อยนักเรียน เออเขาก็สิกลับเมืองไทยกันกาญจนาก็สิได้เฮ็ดงานหลายแหน่อืมเชิญพี่เชิญน้องมาเด้อค่ะช่องมิตรภาพไร้พรมแดนกินบ่มีขอบเขตกินบ่มีเอ่อ พรมแดนกันกินได้ตลอดเวลาเวลาขึ้นฮอดกันมาค่ะมากินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้กาญจนาก็ กินอ่ามื้อนี้มีเอ่อกระต้มกระต้มกุ้ยค่ะมื้อนี้ นี่เด้อค่ะกระต้มกุ้ย กินกับอ่าปลาเค็มปลาอินทรี อันนี้ปลาอินทรีค่ะอ่า ปลาอินทรีของหวานก็มีเอ่อ บักฮุง มะละกอแล้วก็ อาหารว่างของกาญจนานี่บักบกค่ะนี่ มาค่ะมากินข้าวกินน้ำนำกันซะก่อนเดี๋ยวเราจังคุยกัน อืมบ่ได้ลงคลิปมาสิสองอาทิตย์แล้วเว้าก็สิบ่เป็นล่ะค่ะแต่น้อยก็เลยว่าอันมื้อนี้ยายไอ้ ยายการเขาเอิ้นยายการ สักอีกยาย
Jaikan,
อืมนั่น อืม
ein Essen,
อืมลาเถอะ
bei dem kein Fleisch dabei ist, ist kein Essen, sondern ein Magenfüller. <laughs> Ja, woher?
เมื่ออืม อ่าเมื่อต้มกุ้ยอืม ติดปากติดคอพี่น้องเอ้ย นี่กุดไว้
Oh ja.
อือแกนสาร
Ja, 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 genau.
กัญจนาก็จะมาลงคลิปให้พี่ให้น้องมาคุยนำกันอยู่โดนแล้วค่ะเกือบสองอาทิตย์แล้วกัญจนาขอกราบขออภัยหลายๆเด้อค่ะบ่ได้มาลงคลิปสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์ลงให้
<laughs>
มาเว้านัวหัวม่วนกันช่องไอ้มิตรภาพไร้พรมแดนเฮานี่ กินไปคุยกันไปเนาะค่ะ เห็นหน้าค่าตากันแน่ บ่เห็นหน้าเห็นตาเห็นเขาจังว่ายั่งว่าซั่นว่าอืม ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยน่ะ กินไป ฮ้องเพลงไปเขาสิว่าสิได้ผัวเฒ่าก็สิเฒ่าอีหลีนั่นล่ะนี่ อืม มาเด้อยายเด้อมากินข้าวกินน้ำนำกัน อืม ยายเป็น ยายเป็นเยี่ยม อืมมึงเด้อนี่กินปลาเค็มปลาอินทรี ทอดปลาอินทรี อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บจะบอกไผกระต้มกุ้ย อืม มื้อนี้ก็สิเข้างานบ่ายสามค่ะ เข้างานบ่ายสามเดี๋ยวนี้ก็ประมาณจักโมงแล้วบ่เจอสิอีชอน บีฟีโอ้เที่ยงพอดีค่ะมากินข้าวเที่ยงค่ะ อืมข้าวเที่ยงกับกาญจนา แม่ค่ะไอ้อดีตนักตะกร้อฐานะเฒ่าๆเฮานี่ล่ะค่ะ อืม อันนี้ก็ หัวชะโปหัวไชเท้าบ้านหัวชะโป อืม
Kann ich nicht beißen.
อืมเพราะฉะนั้นเราก็กินบ่ได้ โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
Sepp, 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 Sepp.
ยูปอกบาซาเฮ็ด
Maika.
อืม
Barbuch.
ว้าย แมงวันแมงวันก็มาเด้อเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มันได้กินปลาปลาอินทรี จมูกดีดีจังวันเมืองนี่ ถึงคำนี้หิวหลาย อืม เลยแบบโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเขาบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้วเด้อเขาสิลืมเขาสิลืมช่องมิตรภาพไร้พรมแดนของเฮาเด้อเด้อว่าซั่นก็บอกกับพ่อใหญ่อืม เขาสิบ่เห็นหน้าเฒ่าๆพวกเฮาเด้อว่าซั่นก็บ่ได้ลงหลายเขาสิลืม <laughs> สาวอุบลรอรักเฮานี่ล่ะ อืม ว่าเดี๋ยวเสียน้ำไหม
Eine Fliege.
ยาฟรีแกมุเอ่อ
Die tut nichts. Die Fliege tut nichts. Nur, die fliegt nur. Die tut nichts. Die macht nichts, die Fliege.
อือหือ
Ist nur lästig.
อืม โอ้ย อืม เดือนหน้านี่กรกฎานี่ก็แห่เทียนเข้าพรรษาเมืองอุบลเลยเด้อส่วนพี่ส่วนน้องลูกไปอันเที่ยวไอ้จังหวัดอุบลราชธานีของบ้านกาญจนาแน่ อืม โอ้ย ปลาเค็มมีแต่แซ่บๆ อืม ถอยอย่างนะสสิ <laughs> ก็บอกว่าก็บอกว่าปลาแท้แพงแพงอู้
Barbuch.
อู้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  อู้ยตายตาย อืม นี่ ปลา ทอดปลาทอดปลาเค็มทอดปลาอินทรีอันมีเพื่อนบ้านมากค่ะไอ้ไอ้ แมงวัน อืม เพื่อนบ้านเพื่อนมาหาอยู่ชั้นสอง เพื่อนได้กินแห้งหลาย อืม อืมกินน้อยๆอืม อย่าเหม็น อืม ให้พ่อใหญ่อยู่บ้านผู้เดียว กาญจนาก็เฮ็ดแต่งาน แต่ว่าหน้าสุดหน้าโทรมเบิดนี่บ่ให้กินข้าวพี่น้องเอ้ยคันมื้อใดได้ได้มาลงคลิปมาเว้านัวหัวม่วนกันจั่งซี้เพิ่นได้กินข้าวเพิ่นกินน้ำเพิ่นก็มีแรง นี่โตนผู้เฒ่าจั่งใดก็ไอ้ อย่าลืมช่องไอ้ มิตรภาพไร้พรมแดนของเฮาเด้อหน้าเฒ่าๆเหี่ยวๆสองตายายนี่ อืม มันก็จะน่าเด้ ลงคลิปเพิ่นก็จะสิได้กินข้าวเต็มที่แน่ ว่าซั่น เฟีย หอยเต๊ะ
Fünf.
อ่า Montag fünf
Ach ja, vier. Ja.
อืม มึงเด้อ เดี๋ยวเด้อ Montag Dienstag Mittwoch Donnerstag Freitag Samstag Sonntag Geburtstag ich vom เอ่อ
Sechs Jahre.
Sechs Jahre วันที่สิบสองมิถุนาเชิญเด้อค่ะเด้อเออ
Ja, danach kommt in die Schule.
อืมเพิ่นเมืองนี่เพิ่นก็ว่าคันอายุหกปีนี่ก็สิเข้าชูเล่เพิ่นว่า อืม พอได้กินได้อยากอยู่ดอกเกษียณ
Kindergarten ist vorbei.
คิดได้กาเต้นว่าซั่น
Vorbei.
อืม
Jetzt beginnt der Ernst des Lebens. <laughs> Ja, ja. Und gleichzeitig ruft die Pension.
อืม ตั้งแต่เพนซิโอนก็ได้เกือบตกเกือบหมื่นล่ะค่ะเมืองนี้คันไปตีเป็นเงินไทยก็เกือบหมื่นโอ้ยหมื่น เก้าพันสามก็ตีเป็นหมื่นซะค่ะอืมแต่เงินขึ้นเงินลง เมืองไทยของกาญจนาก็ได้เดือนละหกร้อย โอ้ยว่าซั่นก็สิได้หกร้อยบืนบืนตะบืนถิ่มบืนตายอยู่ตัวนี้ว่าซั่น อืมบ่มีผู้ใดได้ง่ายๆเด้อเงินเกษียณอันเกษียณน่ะ โอ้เกษียณเกษียณ อยู่เมืองนอกนี่เพิ่นเฮ็ดงานครบสิบห้าปีค่ะ อืมกินไปคุยกันไปเนาะค่ะ เอ่อครบสิบสิมาเว้าเรื่องเกษียณให้ฟัง เอกสารก็เฮ็ด เรียบร้อยแล้วเฮามีแต่รอคำตอบจากทางหลวงมาแค่นั้นบัดนี้เพิ่นก็มา มาแล้วตอบตอบตอบมาแล้วว่า สามสิบตุลา เฮ็ดฮอดเฮ็ดงานต่ออีกฮอดสามสิบตุลาแล้วก็วันที่หนึ่งพฤศจิกากะเกษียณเลยค่ะทันที sofort ของเมืองไทยนี่กาญจนากะเกษียณเดือนอ่า บ้านเฮาก็ว่าเดือน เดือนสิงหาเลยค่ะกาญจนาก็ได้เดือนสิงหาเพราะว่าครบหกสิบ เอ่อครบหกปีว่าซั่นว่าพ่อใหญ่ว่าบ่แม่นหกสิบเพิ่นว่าหักศูนย์ออกซะเพิ่นว่า เออมันบ่มีค่าหักศูนย์ไปเพิ่นว่า นูนเวกนูนซิกสิเวกนูนอืมบอกว่าข่อยเวกเวกศูนย์ไปว่าซั่น
ครับ
ครับเพิ่นว่า บัดนี้พ่อใหญ่เจ็ดสิบเอ็ดก็เลยสิเวกอ่า เวกเจ็ดออก เอ้ยเอาเอาหนึ่งออก เอาหนึ่งมาไว้ข้างหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนี่มาเป็นสิบเจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า อืม เสาสองเท่านี่ลบอายุกันเพิ่นว่า อืม อยู่บ้านท่าเมียอยู่บ้านติล่ะนี่ เฮาแต่คันมื้อใดกาญจนาได้หยุดแล้วก็ มื้อนี้เข้างานแลงเข้างานบ่ายสามจังว่าได้พาเพิ่นเพิ่นบอกอยู่ว่าอั่นที่รักว่าซั่นมาลงคลิปเล่นอั่น กันน้อว่าซั่นพอได้เว้านัวหัวม่วนกันกับพี่กับน้องเพิ่นว่าจั่งซี้บัดห่าชาวอ่าพี่น้องเฮาเมืองอุบลแหน่อยู่อั่น ทุกจังหวัดแหน่ก็ซพอได้เห็นหน้าค่าตากันว่าซั่นก็เลยว่าพ่อใหญ่ว่าก็เออโอเคว่าซั่นเออ นี่ล่ะ เฮ็ดงานอยู่นี่คันสิบห้าปีเต็มค่ะเพิ่นจั่งสิให้เกษียณ เฮ็ดงาน คันผู้ใดบ่เฮ็ดงานคือว่าบ่ได้อันหลายค่ะ บ่ได้เฮ็ดชั่วโมงหลายจั่งซี้ ก็สิเกษียณยาก แล้วผู้ใดมีลูกนี่สิกาญจนาสิเว้าให้ฟังผู้ใดมีลูกลูกผู้หนึ่งก็สามปีได้ฟรีคือการเฮ็ดงานให้เขาเออ สองได้สองได้สองคนก็เป็นหกปี หกปีแล้วมันเฮาก็เฮ็ดงานน้อยลงยืดยืดมา ยืดมาบัดนี้เฮาก็ได้ประมาณสิบ สิบห้าปีอืม หกมันหมดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเฮ็ดอีกเก้าปี เออเฮ็ดงานแค่เก้าปีแต่กาญจนานี่เฮ็ดเต็มๆนี่สิบห้าปี ได้เกษียณอืม บ่ได้หลายก็อย่ามันเถอะค่ะกำขี้ดีกว่ากำตดโทษเนาะค่ะอืม ก็ได้อยู่เดือนละหมื่นตีเป็นเงินไทยก็เดือนละหมื่นพอได้อั่น ค่าไอ้ ค่าโซดา <laughs> ค่าค่าโซดาค่าเหล้าอยู่ ค่าก๋วยจั๊บว่าซั่นอืม บ่ได้ อืม อีกบ่กี่เดือนนี่ห้าเดือนกาญจนาก็สิ ลาพักร้อนไปเมืองไทยค่ะ ก็สิไปอยู่ประมาณสามเดือนค่ะ พาพี่พาน้องไป เที่ยวไปกินข้าวกินนั่นกินนี่ลูกหลานบ่มีลูกหรอกแต่มีแต่หลานแต่เหลน อืม น้องสาวหล้าก็สิบินเมื่อเดือนหน้านี่ จากเยอรมันสิเมื่ออุบลคือกัน บ้านพี่อันครอบครัวกาญจนาลูกบาสะลูกสาวบ้านไอ้นี่มาอยู่ประเทศนอกนี่ห้าคนค่ะ เออห้าคนห้าคนสอง สองปะสองประเทศ เออผู้สองคนอยู่เยอรมันออสเตรียสองคนค่ะ นี่แหละ ลูกพ่อแม่เดียวกันนี่แหละ อีกผู้หนึ่งก็อยู่อุ้มอุ้มอยู่กรุงเทพเพิ่นบ่อยากมาน้องต่อจากกาญจนานี่ล่ะอืมสิมาแต่ก่อนกาญจนาแล้วเพิ่นฮักผัวเพิ่นหลายเพิ่นเลยบ่เสียสละมานี่กาญจนาชีวิตเสียเสียสละมาอยู่นี่เพราะย้อนพ่อแม่เพิ่นจะให้มาก็เลยโอ้มาแต่เอาดาบหนาวเราก็สั่นก็เลยว่าก็เลยได้มาอืมเลิกเล่นกาญจนาเลิกเล่นตะกร้อทีมชาติก็เลยได้มาอยู่ประเทศออสเตรียนี่แหละค่ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นห่วงกาญจนาหลายว่ากาญจนาบ่ทันได้มีครอบครัวเพิ่นก็เลยว่าให้มาอยู่กับเอื้อยซะว่าซั่นการเอ้ยอืมตัวเฒ่ามาตัวสิบ่มีผู้ใดเบิ่งเด้ตัวอยู่ผู้เดียวว่าซั่นเพิ่นว่าอืมคำนี่ล่ะคำนี่ล่ะเฮ็ดให้กาญจนาได้สู้สู้มาถึงเท่าทุกมื้อนี่ย้อนคำพ่อคำแม่ว่าคันบ่มีเพิ่นมันลูกโตสิลำบากเพราะว่าโตบ่มีลูกมีเต้าเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าตัดสินใจมาซะล่ะเอ้ยลูกเพิ่นว่ากาญจนาก็เลยได้มานี่ล่ะเท่าคุมื้อนี้ยี่สิบยี่สิบปีค่ะอิหยังเฒ่าอุ้ย Danke Jessie. Mm. Jessie?
Ja,
Mm.
Kosten.
Ja, vom äh
Kann man das beißen?
ja, อร่อยเสียเพิ่นกินอันมื้อนี้กินข้าวกินของคาวแล้วก็สิกินของหวานค่ะ อันนี้คือบักฮุ่งค่ะปะปายา
Also.
อ่าเดี๋ยวเอากาเป็นจ้ะ
Hm, Aloe.
เดี๋ยวสิเอาอันสอมไม้เพิ่นก่อนจะข้าวอืม
Aloe magst du mal?
สอมอยู่ใส่นอพ่อเอ้ย
Step, step, step.
เดี๋ยวกาเป็นกาเป็นกาเป็น
Sparbuch, Finger nehmen. <laughs> Steuer.
อืม
Kommt, kommt, kommt.
เออเอาเอาสอมมาให้อืมอืมสอมอร่อยใช่สิอืม
Mhm.
กินแล้วมากินของหวานน้ำกันค่ะบักเอ่อบักฮุง
Step, step, step.
บักฮุงแล้วก็ไอ้นี่ผู้ใดผู้ใดบ่เคยกินก็มากินเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่การกินกาญจนากินตั้งแต่น้อยๆนี่เขาเรียกว่าบักบกฝนก็ตกบักบกก็หล่นนี่นี่นี่อาหารอันของหวานบ้านกาญจนาโอ้สิหาแนวมาปิดก่อนเด้อพี่น้องพี่น้องอันพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมค่ะไอ้เชซี่เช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 อืมตูลีตูลีเซน
Ja, ja, alles.
อ่ะโอเค
Warum brauchst du denn?
เออนั่นนะโอ้ย บ่ ได้บ่ได้บ่ได้
Was brauchst du?
ย่างดูแน่มื้อนี้อืมอันพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมค่ะเพิ่นได้กินอันเพิ่นได้กินปลาอินทรีนี่เออหัวเขียวค่ะเออหัวเขียวคักคักแมงวันเมืองนี่อืมใส่หมวกกันน็อกพร้อมหัวเขียวนี่นี่จะได้ปิดฝาไว้นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นมาหาเพิ่นมาเยี่ยม <laughs> แมลงวันน้าเมียชี
Fliege?
ฟรีเกยาฟรี เก
Also, dass die Fliege nicht drauf kann.
อื มยาฟรีเกหมดโอ้ยหมด
Ja, ja.
<laughs> หมดโมแมนอ่าแมงวันค่ะเพิ่นมาหากันเพิ่นมาเที่ยวหากันอืมนี่ว้ายว่าซั่นคันเธอสิมากินน้ำฉันตลอดไปจั่งสิบ่ได้เด้อว่าซั่นอืมฉันสิอันนี้อีกแล้วกินข้าวอันกินได้แค่นี้แหละค่ะข้าวต้มอืมนี่ก็บักฮุ่งอืมอืม
Mod. Also, Sepp, Sepp, Sepp.
โอ้จะสิเอ่อ vom mit Name ไป vom wann machen
Warm machen?
wann Blumen Baum อืมจะสิ Name wann นี่
Ich stehe auf der Leitung. Ich, ich stehe auf der Leitung. Ich habe keine Ahnung.
จะเส Name นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะมาเจ้าเบิ่งจะสิว่าจังไดพ่ออืม อืม
Keine Ahnung.
อืมเดี๋ยวอืม
Ich stehe auf der Leitung, ich habe keine Ahnung.
ย่างดูดูเด้อมื้อนี้เด้อย่างดูย่างดูคนขยันย่างค่ะพี่น้องเอ้ยนี่นี่ what is that what is that
Pfeffer?
อืมนี่
Also die Kernen.
ยา
Was ist mit den
ไปวันเขียดเตะไปว่า
Kernen?
เขียเนี่ยเม็ดค่ะเม็ดบักเม็ดบักฮุงหวานหวานจะมาเสียเมื่อให้น้องไผ่ไปปลูก
Und was macht da die Wand draus?
ยาปั๊บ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 ที่สี่ ยา
Füttern für die, für die
ยา
Hühner oder was?
ยา
Ach so.
อืมเสียน้องไผ่น้องไผ่ไปเอาไปปลูกมันหวานบักฮุงแซ่บจะเป็นประเทศใดดอกอืมอืมสุดเลย
Okay.
อืมอืมอืมนั่นแหละสองทุกวีเออเอออืม
Krankenhaus.
อืม
Krankenstand.
แน่นอนผม
<laughs>
ผมไออากาฮาผมเอ่อมาเข็มผมอืมไปหาหมอมาแล้วเที่ยวก่อนว่าสันมือมือมันเป็นจังซี่มือมันสั่นค่ะอันส้นดูดูแล้วก็เฮ็ดนั่นแท่งนั่นแท่งนี่อืม
Pflaster. Pflaster drüber.
อืมอย่าอืม
Es wird höchste Zeit für die Pension, weil das geht ja nicht so weiter.
อืมมันขมเปลือกมัน แล้วบัดนี้ เอาเริ่มใหม่เฮา ที่ว่าเพนซิโอนนี่ล่ะ อยู่นี่สำบายอยู่ดอกคันผู้ใดมีลูก ภาษีกับบ่ ภาษีกับ เสียหน่อย อืมเฮ็ดงานก็เฮ็ดผู้ใดผู้ใดมีลูกบ่ต้องเฮ็ดงาน อืม กินเงินเดือนลูก เออแม่ก็ได้ลูกก็ได้บัดนี้พวกบ่มีลูกเด้อค่ะอยู่เมืองนอกเมืองนาเฮานี่ เออภาษี เสียภาษีหลายกาญจนาบ่มีลูกก็พ่อใหญ่ก็ได้เสียภาษี อืม ก็ธรรมดาแหละก็ย่างเฮาคิดว่า มาอาศัยชายคาประเทศเพิ่นอยู่ทำมาหากินเนาะค่ะมาเป็นลูกไผ่เมืองอันออสเตรียกรุงเวียนนาเฮานี่ล่ะ อืม เราต้องทำงานคันบ่ทำงานก็เอกสารก็ยากยากเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวนี้รอหยังบ่ รอเอกสาร อ่าวีซ่าอย่างเดียวนอกนั้นเบิดแล้วเบิดทุกอย่างล่ะค่ะ สี่อีกสี่ห้าเดือนก็ได้ ลาพักร้อนเมืองไทยแล้ว คุณน้องคนบ่ตุรกีแน่กับลูกห้าลูกหกบ่ต้องเฮ็ดงานหยังนอนกินเงินเงินลูกอย่างเดียวค่ะ อืมประเทศนอกบ่เข้าใจอยู่ว่าเป็น คนมีลูก ก็บ่ต้องเสียภาษีเงินเดือนลูกก็ได้ค่าคำว่าจ้างเอาลูก อืมคำว่าจ้างเอาลูกนี่ล่ะ อืมโอ้ยจะมันมากรอบมาหอมข่อยข้างนอกเนาะพอเนาะ ปานบ่ได้เห็นกันเมื่อคืนก็ก็เลิกงาน ก็ห้าทุ่มกว่าค่ะก็สิถึงบ้าน อืมใครแน่แต่ว่ามีรถสกูตเตอร์ อืม แล้วบัดนี้ก็สิได้หยุดอีก ช่วงกาญจนาก็สิได้หยุดช่วงประมาณวันที่สิบเอ็ดนี่ค่ะเออก่อน ประมาณสามมื้อ แล้ววันที่สิบสองก็สิได้ ฮ้องเพลงฟังลำกะทีกับพ่อใหญ่สองคนครบอันหกขวบแล้ว อันเวกเวกเลขศูนย์ออกค่ะเออเขาเอิ้นว่าจังไดเวกเวกนู่นเวกอืม อืม ก็กระเสือนกระเสือนอืม จังซี่ล่ะค่ะอยู่อัน
Neu weg aus Wien.
อืม
U-Bahn ruft.
อืมเพิ่นว่าอืม เมืองนอกเมืองนา ไผว่ามันสบายมันสบายอยู่ดอกคันคนขยันค่ะคันคนขี้คร้านน่ะมันลำบาก แล้วก็พวกที่ว่าบ่ค่อยเมือเมืองไทยนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดงาน ที่กาญจนาเมื่อดูเขากับพ่อใหญ่นี่ก็คือ บ่ได้คิดหยังแล้วคิดแต่ว่าฉันเฮ็ดงานฉันเลยไปเที่ยวลาพักร้อน เออเดี๋ยวไปไอ้หาไอ้เฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องจังซี่แล้วก็อืมแค่นั้นล่ะแล้วพาพ่อใหญ่ไปถูกแดดแน่ อยู่นี่บ่เหงื่อบ่ออกมาอยู่นี่ยี่สิบปีแล้วเหงื่อกาญจนาเคยเป็นนักกีฬาอันเตะตะกงตะกร้อเตะบงเตะบอลจังซี่เหงื่อมันก็ออกบัดนี้มาอยู่นี่ เหงื่อก็บ่ออกโอ้ยว่าซั่น มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดอะเลอร์กีค่ะ อืม เราต้องหายากินบ่มี วิตามินดีเด from Canada เนี่ยจะสิ
Mhm. Mhm. Vitamin D.
ดีหรือ ดี
D, ja, D.
โอเค วิตามินดีกินแก้ที่ว่าเฮาบ่ถูกแดดค่ะ แล้วบัดนี้มันก็เฮ็ดให้คันนำเนื้อนำโต หรือสิเป็นเกี่ยวกับที่เฮาฉีดยาโควิดก็บ่ฮู้ค่ะเอ่อกาญจนาฉีดยาโควิดสามเข็มอืมนี่สองสองตายายนี่ชิงแชมป์เพราะว่าหยังบ่ค่ะ ผ่านปลอดภัยทั้งสี่ปีและโอ้ห้าปี เออ แคนโควิด อืมแคนโควิดยานี่คือกาญจนาคือป้องกันค่ะป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันแฟน อ่าไปไสมาไสนี่เฮาก็ใส่แมสแล้วก็เฮาก็สิบ่สุงสิงนำผู้ใดค่ะเออ กาขาก็เออลืมไปขาก็มาจากอ่าเมืองไทยแล้วเป็นหวัดอยู่ดอกสามมื้อเพราะว่าอันฝนมันตกแค่นั้นล่ะ เรื่องโควงโควิดนี่บ่บ่ได้ไปถามหาเพิ่นดอกเพิ่นเพิ่นเซามีแล้วเพิ่นเมื่อยแล้วว่าซั่น อืม
Sep, sep, sep.
อืมแซ่บแซ่บแซ่บอืม ว่าสิออกสถานที่โอ้ยคันออกนอกสถานที่กับ ช่วงนี้ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่ค่ะมันก็ยังหนาวหนาวเย็นเย็นอยู่แต่ว่าหันแดดออก บัดนี้เดี๋ยวคันกันหน้าช่วงที่ว่าไอ้ แดดคักๆคันมื้อใดบ่ได้เฮ็ดงานประมาณสามทุ่ม สามทุ่มของเมืองนี่แดดว่ามันเที่ยงบ้านเฮาเดี๋ยวกันหน้าสิอัดคลิปมาให้เบิ่งช่วงให้เบิ่งเบิ่งแสงแสงอาทิตย์ให้เบิ่งนำ บางทีละสามสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มยังแดดอยู่ค่ะยังมีแสงสว่าง แล้วบัดนี้ตีสี่ โอ้ตีสามตีสามโอ้ตีสามตีสี่นี่ก็แจ้งแล้วแจ้งจางปางแล้วนี่ล่ะ อืม แต่ว่าคนคนมันเฒ่าเร็วกว่าสิย้อนจังซี่บ่อากาศมันเป็นทุกที่ทั่วแดนนี่ว่าซั่น อืม วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา เอื้อยฮักกาญจนาเพิ่นอยู่ประเทศนี่ล่ะเพิ่นสิจัดอ่าสตรีสตรีไทย ในยุโรปเอ่อว่าสตรีไทยดีเด่นเฮ็ดหยังมาของเกี่ยวกับอิหยังแหน่เพิ่นก็สิให้รางวัลเพิ่นก็สิมีการจัดรางวัลขายค้าขายเกี่ยวเกี่ยวกับอันนี้แหน่กาญจนาก็สิไปตำบักหุ่งให้เพิ่น เออแม่ค้าส้มตำเก่าเนาะเมืองทองหนึ่งอืม บ่ถิ่มบ่ถิ่มการค้าการขายคือเก่าหรอกค่ะ ลูกแม่ค้าก็เป็นแม่ค้าคือเก่า แขวก็บ่ดีแล้วเด้สิกลับมาเฮ็ดแขวเมืองไทยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อนี่ก็สิไปเฮ็ดหยังบ่ มักหลายลูกหลานกาญจนานี่สปาเกตตี้ว่าซั่นคุณยาย ไอ้หนูอยากกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าคาโบนาเร่อิหยังเพิ่นน่ะล่ะอืมอืม อืม อิ่มแล้วลงได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเฮาก็ไอ้อาจารย์นาก็สิพามาคุย กันนำอีกแล้วก็สิมาเว้านัวหัวม่วนแล้วมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมากินนำกันคือเก่าค่ะกินไปคุยกันไปเด้อค่ะอย่าเพิ่งรำคาญช่องมิตรภาพไร้พรมแดน อดีตนักตะกร้อหญิงทีมชาติของเฮารุ่นแรกหน้าเฒ่าๆนี่เด้อค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกผู้ทุกคนสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจแข็งแรงเด้อค่ะ
สวัสดีครับ U-Bahn ruft.
ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ